สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่แบบว่าอาจจะฟังดูขัดใจนิดหน่อยนะคะ คือเงินสดเท่ากับหนี้สิน เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อเราก็พยายามเก็บเงินสดกันอยู่ใช่ไหมคะ ลองมาดูกันค่ะว่าทำไมแนวคิดนี้ถึงน่าสนใจ แล้วเงินที่เราใช้กันทุกวันนี้มันคืออะไรกันแน่
ครับ เป็นประเด็นที่ชวนคิดมากครับผม เพราะว่าถ้าเราไปดูข้อมูลจริง ๆ นะครับ ปริมาณเงินสดจริง ๆ ที่หมุนเวียนในมือเราเนี่ยอาจจะน้อยกว่าที่เราคิดเยอะเลย เทียบกับตัวเลขเงินทั้งหมดในระบบการเงิน คืออาจจะแค่ประมาณ8% 10%เท่านั้นเอง
โห น้อยจังเลยนะคะ แล้วไอ้ตัวเลขส่วนใหญ่ที่เราเห็นในบัญชีธนาคารมันมาจากไหนล่ะคะ แล้วมันสำคัญกับเรายังไงอันนี้แหละที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนาะ
ใช่ครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อให้เราเห็นภาพเดียวกันนะครับ ลองย้อนไปดูแนวคิดพื้นฐานจากหนังสือที่หลายคนน่าจะคุ้นเคย Rich Dad Poor Dad เขาจะนิยามง่ายๆเลย สินทรัพย์คืออะไรก็ได้ที่ทำเงินเข้ากระเป๋าเรา
อือฮึ
ส่วนหนี้สินก็คือสิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าเราไป
อ๋อ ชัดเจนดีค่ะ งั้นยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ อย่างบ้านนี่ล่ะคะ
ได้เลยครับ สมมุติเราซื้อบ้านไว้อยู่เอง แต่ยังผ่อนธนาคารอยู่ทุกเดือนเลย ถึงแม้ว่าอนาคตมูลค่าบ้านมันอาจจะขึ้นนะ แต่ถ้ามองตามนิยามเรื่องกระแสเงินสดตอนนี้เลยเนี่ย การที่เราต้องจ่ายค่าผ่อนออกไปทุกเดือนเดือน มันคือเงินไหลออกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในมุมมองนี้บ้านหลังนั้นก็เลยเข้าข่ายเป็นหนี้สินไปก่อน เพราะมันดึงเงินออกจากกระเป๋าเราอยู่เรื่อยๆ จนกว่าเราจะผ่อนหมด จุดตัดสินสำคัญคือกระแสเงินสดณปัจจุบันนี้แหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วมันมาเกี่ยวกับเงินสดที่เราถือกันอยู่ได้ยังไงอะคะทำไมถึงมีคนมองว่าเงินสดเป็นหนี้สินได้ล่ะ
ครับคำตอบสำคัญเลยอยู่ที่คำว่าเงินเฟ้อครับผม
เงินเฟ้อ
ใช่ครับ คือมูลค่าจริง ๆ ของเงินสดเนี่ยมันลดลงตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม จริงด้วยค่ะ นึกภาพง่ายๆ ก็ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งเมื่อก่อนอาจจะ20 กว่าบาท 30 บาท
ครับผม
เดี๋ยวนี้ 50 60 หรือบางทีมากกว่านั้นอีก เงินเท่าเดิมซื้อได้น้อยลงเยอะเลย
ชัดเจนมากครับ หรือถ้าดูข้อมูลแบบเป็นทางการหน่อย ธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าเงินเฟ้อบ้านเราเฉลี่ยยาวๆ ก็ปีละประมาณ 3%ได้
แปลว่าการที่เราถือเงินสดไว้เฉยๆ ไม่ได้เอาไปทำอะไรเลย
ก็เหมือนเรากำลังจ่ายค่าเสียโอกาส หรือแบบว่าจ่ายดอกเบี้ยที่มองไม่เห็น ผ่านกำลังซื้อที่มันลดลงไปทุกปี ทุกปี
อ๋อ
เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้เกิดมุมมองว่า เงินสดเท่ากับหนี้สิน เพราะมันค่อยๆ ลดทอนมูลค่าที่เรามีในอนาคตลงไปเรื่อย
น่าคิดมากเลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าเงินสดที่เราใช้กันอยู่เนี่ย พวกธนบัตรเหรียญหรือที่เรียกว่า currency สกุลเงินเนี่ย ทางทฤษฎีอาจจะยังไม่ใช่เงินหรือ money ที่สมบูรณ์แบบ
ๆ ใช่ครับ ตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันนี่จริง ๆ ควรมีคุณสมบัติหลักๆ 3 อย่าง 1 คือเป็นสื่อกลางแลกเปลี่ยน อันนี้เงินบาทเราทำได้ดีอยู่แล้ว 2 คือเป็นหน่วยวัดมูลค่า อันนี้ก็โอเค เราใช้เงินบาทบอกราคาสินค้าได้
ค่ะ
เก็บรักษามูลค่าหรือ store of value ได้ในระยะยาว ซึ่งตรงนี้เองที่สกุลเงินทั่วๆไปอย่างเงินบาทหรือดอลลาร์เนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็เพราะเงินเฟ้อที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นี้เองเนาะ
ถูกต้องครับ มูลค่ามันโดนกัดกร่อนไปเรื่อยๆ
ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ ถ้าเงินสดจริง ๆ มันมีสัดส่วนน้อยแบบนั้น แล้วตัวเลขเงินฝากเยอะแยะมากมายในระบบธนาคารเนี่ย มันมายังไงคะมันสร้างขึ้นมาได้ยังไง
อธิบายแบบง่ายๆนะครับ มันมีกลไกที่เรียกว่า fractional reserve banking
Fractional Reserve Banking
ครับ ว่ากันง่ายๆ คือสมมติมีคนเอาเงิน 1,000 บาทไปฝากธนาคารแห่งหนึ่ง ธนาคารเนี่ยอาจจะโดนกำหนดว่าต้องเก็บสำรองไว้ส่วนหนึ่ง สมมติ 10%ก็คือ 100 บาท
ค่ะ
ส่วนที่เหลืออีก 900 บาท ธนาคารเอาไปปล่อยกู้ให้คนอื่นได้
อ๋อ
ทีนี้คนที่กู้ 900ร้อยไปเนี่ยเขาก็เอาไปใช้จ่ายใช่ไหมครับ เงินนั้นก็อาจจะถูกเอาไปฝากที่ธนาคารอีกแห่ง หรือกลับมาที่เดิมก็ได้ ธนาคารที่รับฝาก 900 นั้นก็เก็บสำรองไว้ 10%คือ 90 บาท แล้วก็เอาที่เหลือ 810 บาท ไปปล่อยกู้ต่อได้อีก
อ๋อ มันเป็นทอด ๆ ไปเรื่อย ๆ อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ กระบวนการนี้มันเกิดซ้ำๆๆๆทำให้เงินฝากเริ่มต้นแค่1,000 บาทเนี่ย มันสามารถแบบว่าขยายตัวกลายเป็นตัวเลขเงินในระบบได้หลายเท่าตัวเลยครับ อาจจะถึง10,000 บาทได้เลยในทางทฤษฎี
โห แปลว่าเงินส่วนใหญ่ที่เราเห็นในบัญชีหรือในระบบการเงินทั้งหมดเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เงินสดที่มีอยู่จริง ๆ แต่เป็นแค่ตัวเลขในคอมพิวเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการให้เครดิตหรือหนี้นั่นเอง
ประมาณนั้นเลยครับ มีข้อมูลเคยประมาณการไว้นะครับว่า ขนาดเงินฝากในระบบอาจจะสูงถึง2,700 ล้านล้านบาท
โห เยอะมาก
แต่พอไปดูปริมาณเงินสดจริง ๆ อาจจะมีแค่ราวๆ 250 ล้านล้านบาท มันต่างกันเยอะมากครับ
ต่างกันเป็น 10 เท่าเลยนะคะ
ครับ แล้วถ้าเรามองภาพให้มันใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับ ลองเทียบสัดส่วนกันดูจะยิ่งแบบว่า โอ้โหเลย มูลค่าเงินทั้งหมดในโลก ทั้งเงินสด เงินฝาก หรือที่เรียกว่า M2 เนี่ย อาจจะอยู่แถวแถว3,000 ล้านล้านบาท
ค่ะ
แต่พอไปดูขนาดของหนี้สินทั่วโลกรวมกันทั้งหมดเนี่ย มูลค่ามันสูงกว่านั้นเยอะ ประมาณ 7,000 ล้านล้านบาท
หนี้สินเยอะกว่าเงินเกือบเท่าตัวเลยนะคะ
ใช่ครับ ยังไม่หมดนะครับ ถ้าไปดูตลาดตราสารอนุพันธ์ พวกสัญญาทางการเงินต่างๆ ที่อ้างอิงกับสินทรัพย์อื่น ๆ อีกทีหนึ่ง มูลค่าตามสัญญาเนี่ยอาจจะสูงแบบมหาศาลถึง 18,000 ล้านล้าน หรือบางที่ประเมินไปถึง 39,000 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โห ฟังแล้วเวียนหัวเลยค่ะ ตัวเลขเยอะมาก มันแสดงให้เห็นว่าระบบการเงินปัจจุบันเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยสัญญาด้วยหนี้สินมากกว่าตัวเงินจริง ๆ ที่เราเข้าใจกันเยอะเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ภาพนี้มันทำให้เห็นเลยว่า ระบบการเงินเรามันซับซ้อน แล้วก็พึ่งพากันด้วยสัญญาและหนี้สิน ในสัดส่วนที่ใหญ่กว่าเงินที่เราคุ้นเคยมาก
พอเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว มันก็เริ่มเข้าใจมุมมองที่ว่าทำไมการถือสกุลเงินเฉยๆเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดในมือ หรือเงินฝากในบัญชี ในระยะยาวมันอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด ในแง่ของการรักษามูลค่าสินทรัพย์ของเราเอาไว้
ๆ ครับผม
แล้วก็เข้าใจเลยว่าทำไมแนวคิดเรื่องให้เงินทำงาน หรือการเปลี่ยนเงินพวกนั้นไปเป็นสินทรัพย์อื่น ๆ ที่มันมีโอกาสสร้างเงินเพิ่มหรือเติบโตได้ ถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญที่หลายคนพูดถึงกัน
ใช่เลยครับ คือเป้าหมายในมุมมองนี้อาจจะไม่ใช่แค่การพยายามเก็บตัวเลขในบัญชีให้เยอะที่สุด เพราะอย่างที่คุยกันมูลค่าจริง ๆ ของมันอาจจะลดลงเรื่อย ๆ ตามเวลา แต่เป็นการพยายามสร้างกระแสเงินสดรับจากสินทรัพย์ต่างๆ หรือ passive income ให้มันมากพอหรือมากกว่ารายจ่ายของเรา
เพื่อให้มีอิสรภาพทางการเงินจริง ๆ
ประมาณนั้นครับ เพื่อให้เรามีอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง ซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่คำสั่งนะครับ ว่าทุกคนต้องทำแบบนี้ แต่มันเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังคิดเรื่องวางแผนการเงินระยะยาว หรืออยากสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการเปิดมุมมองให้เราเห็นภาพกว้างขึ้น แล้วก็เลือกทางที่เหมาะกับตัวเองได้
ครับผม
สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราเรียกกันว่าเงินในโลกยุคนี้เนี่ย มันซับซ้อนกว่าแค่แบงค์หรือเหรียญที่เราพกในกระเป๋าเยอะเลย มันคือระบบใหญ่ ๆ ที่ต้องอาศัยความเชื่อมั่น ตัวเลขดิจิตอลแล้วก็กลไกการสร้างเครดิต หรือหนี้สินเป็นหัวใจสำคัญจริง ๆ
ครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะครับว่า ในเมื่อระบบการเงินที่เราอยู่ทุกวันนี้ มันมีเงินจำนวนมากที่ถูกอาจจะเรียกว่าเสกขึ้นมาจากหนี้จากตัวเลขดิจิตอลการที่เราพยายามทำความเข้าใจกลไกพวกนี้ให้ลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อย มันอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องการเงินส่วนตัวได้ดีขึ้น แล้วก็นำไปสู่การสร้างความมั่นคงที่ยั่งยืน ในแบบฉบับของเราเองได้ แม้ในโลกที่มันดูเหมือนจะซับซ้อน วุ่นวายขึ้นทุกวันก็ตามครับผม